สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัทเทคคอนเฟลนะคะ ช่องนี้มีแต่ความสุข และวันนี้นะคะเราจะมา Favourites of สองพันยี่สิบเอ็ด กันค่ะและวันนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่ subscribers ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง มีกำลังกายกำลังใจที่เพียบพร้อมได้รับพระพรจากพระเจ้าไปเต็มๆ ใครที่กำลังรู้สึกแบบเฮ้ยปีนี้โอไมครอนมาแล้วเลยนะคะ ก็ขอให้มีความหวังใจมีความเชื่อที่จะเดินสู้กันต่อไปนะคะเรื่อง Favorites ของปีนี้นะคะน้ำหวานจะพยายามทำแบบเดิมก็คือแบ่งให้เป็นช่วงราคาถูกๆหน่อย ราคาที่กลางๆ แล้วก็ราคาที่แพงขึ้น แต่ว่าบางอย่างเหมือนน้ำหวานตกตะกอนแล้วว่ามันต้องอันนี้เท่านั้นแหละเท่านั้นเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะจัดมาแค่ชิ้นเดียวนะคะ เรามาเริ่มที่ปากกาเจลกันค่ะ ปีนี้นะคะ หลังจากที่น้อง Quantum Daiji Dolly ได้ครองความเป็น favorites คือตั้งแต่น้องเปิดตัวน้ำหวานก็ให้เขาเป็นปากกาเจลที่แบบอยู่ในดวงใจมาตลอด รู้สึกว่าเออเขาครองมานานและน้องควรจะแบบถอดตำแหน่ง แล้วก็มอบมงให้คนอื่นนะคะ แล้วมงที่จะลงอยู่ก็คือตรงนี้เลยค่ะ Inner Beauty Blogger มา นี่นะคะคือ Faber Castell Air Gel Fast Dry ค่ะ จริงๆแล้วค่ะ ถ้าคุณจะเห็นในคลิปมันจะใช้ด้ามนี้เป็นหลักใช่ไหมคะ ด้ามนี้คือปลอกอ่ะมันเป็น Kaweco แต่ว่าข้างในอ่ะไส้ของเขาอะค่ะ คือ Uniball One ค่ะ ที่ใช้ตัวนี้ เพราะว่าตอนที่น้ำหวานซื้อ Ball One รุ่น Fruit Tea มาค่ะ มันแถมมาตั้ง สาม อันน้ำหวานรู้สึกว่าถ้าน้ำหวานไม่ใช้ก็คือเปลือง แต่ว่าปากกาที่น้ำหวานรู้สึกให้ความไว้วางใจกับนาง ในจุดที่ว่าถ้าเราไม่มั่นใจว่ากระดาษตัวเนี้ยคุณภาพเป็นยังไง มันจะลื่นไหมหรือกระดาษมันมันนะเขียนหมึกเจลแล้วมันจะเลอะได้ คิดอะไรไม่ออกบอก Faber Castell Fast Dry หมึกมันแห้งไวมากค่ะ เขียนโอเคนะลื่นในส่วนที่ปากกาเจลมันควรจะเป็น ถ้าใครใช้พวก Sarasa Pentel Energel อยู่แล้วก็คือประมาณนั้นต่อมานะคะปากกาเจลที่เป็นปากกาสีดำสีน้ำเงินเขียนงานทั่วๆไปแล้วน้ำหวานแบบ love จัดๆมากเลยนะคะ แล้วราคาก็ <coughs> ขึ้นมานิดนึงเนี่ย คือยังเป็นน้องคนเดิมนะคะ อันนี้คือ Kaweco เป็นปลอกของเขานะคะ แต่ว่าไส้ข้างในของเขาเนี่ยคือตัวนี้ค่ะ Pilot Juice Up นะคะ ต้องมีคำว่า up ด้วยนะคะ เรื่องหมึกเนี่ยน้ำหวานมีความรู้สึกว่าทุกแบรนด์มันใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าสิ่งที่ใหญ่กว่าก็คงจะเป็นเรื่องของหัว ตรงหัวของเขาเนี่ยมันจะมีความเอวคอดนิดนึงนะคะ มันจะเป็นบอลเล็กๆ อยู่ตรงปลาย ดังนั้นมันทำให้ได้เส้นเล็กและเขียนลื่นมากๆค่ะ แต่ข้อเสียของ Pilot Juice Up นะคะเขาอ่ะไม่ได้กันน้ำ ราคาของน้องอยู่ที่ประมาณแบบ แปดสิบ บาทถึงร้อยกว่าบาท ส่วนน้อง Faber Castell Fast Dry สามสิบแปด บาท ปีที่แล้วน้ำหวานไม่มีปากกาลูกลื่น เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ แต่ปีนี้มาแล้วค่ะนี่ค่ะ แบบราคาที่ถูกกว่านะคะน้ำหวานให้กับน้อง Uniball Jetstream ค่ะ ตัวนี้เนี่ยน้ำหวานซื้อมาประมาณ สามสิบ กว่าบาท เพราะว่าลายมันเป็นลายดิสนีย์นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีด้ามธรรมดา ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด บาทค่ะ เคยเห็นมันโปรพวกใน Lotus Big C มีสองแถมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยด้วยฉะนั้นราคาจริงๆก็อาจจะถูกไปกว่า ยี่สิบแปด บาทซะด้วยซ้ำนะคะ ความดีความงามของเขาคือเขียนลื่นค่ะ ตัวนี้เขาให้ว่าเขาเป็นหัว ศูนย์ จุดห้า แต่ว่าน้ำหวานรู้สึกว่าเขาอะเขียนแล้วมันเหมือนเส้นมันเล็กกว่า ศูนย์จุดห้า อีกอะมีความจิกกระดาษนิดหน่อยสำหรับคนลายมือเล็กอย่างน้ำหวานน้ำหวานรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่มันโดนป้าป้าหน่อยเป็นคนที่เขียนตัวอักษรตัวใหญ่มาก แล้วป้าบอกว่าอันนี้ไม่ได้มันเล็กไปแอบบอกสำหรับคนที่ชอบหัวโตๆนะคะ เกือบทุกตัวของควอนตัมเลยอะเออหัวเขาจะค่อนข้างใหญ่ แล้วราคาที่แพงขึ้นมาหน่อยนะคะ คือตัวนี้ค่ะ Zebra Blen ค่ะ ตัวนี้คือเป็นรุ่นที่มี สาม สีนะคะ ด้ามนี้อยู่แบบสองร้อยกว่าบาท เพราะมันเป็นแบบ สาม สีไง แต่ว่าถ้าเป็นสีเดียวด้ามเดียวนะคะ อยู่ที่ประมาณหกสิบ บาทค่ะ To be frank นะ ตัวนี้กับ Uniball Jetstream ตัวหมึกไม่ต่างกันมากค่ะ แต่ว่าใช้อันเนี้ยแล้วน้ำหวานไม่เมื่อยมือ แม้ว่าจะเป็นตัวที่ด้ามเดี่ยวที่ด้ามจะผอมกว่านี้ด้วยนะ ก็ไม่เมื่อยมือ Zebra บริษัทที่ผลิตเขาบอกว่าเขาอะทำการศึกษาไปกับนักสรีระศาสตร์ ออกแบบปากกาที่อย่างฟังก์ชันทั้งหมดของเขามา มันจะตอบสนองให้การเขียนของเราอะค่ะ มันไม่ต้องออกแรงกดเยอะทำให้เราอะไม่เมื่อยมือน้ำหวานอะชอบปากกาเจล ครั้งแรกที่น้ำหวานใช้ไม่ได้ชอบมาก หมึกมันไม่เหมือนกันค่ะ สักพักหนึ่งแล้วก็พิจารณาว่านี่คือปากกาลูกลื่นนะจ๊ะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยชอบทุกตัว น่าจะยกเว้นน้อง Faber Castell First Dry แต่ สาม ตัวเนี้ยเห็นมี refill ด้วยค่ะ ส่วนหนึ่งเลยแหละที่น้ำหวานซื้อปากกาหลาย ๆ ครั้งน้ำหวานจะเช็คว่าเขามี refill ไหม ถ้ามี refill ก็จะใช้ตัวนั้น แม้ว่าหลาย ๆ ครั้งแล้ว refill นั้นราคาพอ ๆ กันเลยอะกับซื้อด้ามใหม่ แต่ว่าน้ำหวานมองว่าการซื้อ refill อะค่ะ มันเป็นการลดขยะให้กับโลกใบนี้ ก็เลยแบบอืมยอม ยังอยู่เรื่องของปากกานะคะ แต่ตอนนี้จะเป็นพวกปากกาสีหัวเล็ก ๆ นะคะ อันนี้หัวที่ ศูนย์จุดห้าน้ำหวานคิดว่าทุกคนน่าจะเดาได้แล้ว มันมีความแบบค่อนข้างล็อกมงค่ะ และมงรอบนี้นะคะ ก็ลงมาที่ตรงนี้ น้อง Kaco Pure Green ค่ะจำกล่องเอาไว้ น้องดีมาก ความดีงามของน้องมันเริ่มต้นตั้งแต่สีที่จัดมาสวยขนาดนี้ ขนาดนี้ และขนาดนี้เลยจ้า ข้อ สอง นะคะคือราคาน้องที่ดีมากกล่องนี้ เจ็ดสิบห้า บาท ถ้าเข้าไปในพวก Shopee ก็จะเห็นตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า บาทจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่ว่าถ้าคุณเข้าไปที่ร้านสมใจนะคะ จะได้กล่องนี้ในราคา เจ็ดสิบห้า บาทค่ะ แต่ว่าดูดีๆนะคะ มันต้องเป็นหมึกสีนะ เพราะว่าหน้าตาคล้ายๆกันเลยค่ะ เป็นหมึกดำล้วนๆก็มีค่ะ สีสวยราคาดีอะไรอีก ใช้ดีมาก ลื่นมาก ถ้าใครชอบซาร่าอืมหมวดถัดมานะคะ เป็นปากกาแบบ brush นวานเนี่ยชอบเขียนมันเป็น calligraphy ใช่ไหมคะ ฉะนั้นการใช้ปากกาหัว brush ก็จะเป็นหนึ่งใน the must ของชาวชอบ calligraphy อย่างเราๆนะคะ หัว brush แล้วราคาถูกคือตัวนี้ค่ะ คือน้อง Master Art นะคะ เป็น Master Art Watercolor Brush Markers ต้องมีคำว่า brush ด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ย ยี่สิบสี่ สีราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เห็นตรงเนี้ยสีมันดูเฉยๆเนอะแต่ว่าน้ำหวานนะทำ swatch มาแล้วค่ะว่าสีมันสวยเกินด้ามมาก น้ำหวานจริงๆอะซื้อตัวนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ารู้สึกว่ามันใช้ยาก น้ำหวานยังยืนยันอยู่ว่ามันใช้ยาก เพิ่งมารู้สึกว่าเออเข้าใจน้องปีนี้ ถ้าใครเป็นมือใหม่น้ำหวานไม่แนะนำแต่ถ้าคุณอะซื้อมาเพื่อระบายสีซื้อเลย น้อง Master Art ตัวนี้นะคะน้ำหวานเคยทำรีวิวเอาไว้แล้วนะน้ำหวานลงทุกอย่างเอาไว้ที่ description box ค่ะ และปากกาหัว brush นะคะที่ราคา ขึ้นมานิดนึงนะคะ ไม่มีใครโค่นล้มน้องได้ น้องคือตำนาน นี่เลยค่ะ Pentel Touch Brush Sign Pen นะคะ น้องดี น้องสีสวย ด้ามของน้อง แล้วก็หัวของเขานะคะ พังยาก ตัวความยาวของพู่กันเนี่ย มันไม่ค่อยยาวมากนะ เดี๋ยวน้ำหวานเปรียบให้ดูกับ Master Art ตัวหัวมันจะยาวเป็นแบบพู่กันเลยล่ะค่ะ แต่อันเนี้ยมันจะสั้นกว่า ด้วยความที่น้องสั้นกว่ามันเลยเขียนง่ายกว่า รู้ควบคุมง่ายกว่า มือใหม่น้ำหวานคิดว่าใช้ตัวนี้ แต่ว่าราคาก็จะแรงขึ้นมานิดนึงนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่แบบ สี่สิบห้า บาท ยาวสุดไปที่ หกสิบห้า บาทเลยค่ะ แต่ถ้าใครที่อยากจะทำ calligraphy อยากจะลองเขียน brush pen น้ำหวานแนะนำว่าเริ่มจากคนนี้นะคะ ซื้อแค่ด้ามเดียวมาลองจนเรารู้สึกว่าเออเราควบคุมมันได้แล้วจะซื้อทั้งชุดก็ว่ากันไปทีหลังค่ะ เรายังอยู่ในปากกาหมวดสีๆค่ะ ในหัวข้อของ felt tip ปีนี้น้ำหวานใช้พวก felt tip มากขึ้นค่ะ เพราะว่าน้ำหวานนะใช้น้องเล่มนี้น้อง Hobonichi นะคะ แล้วกระดาษของ Hobonichi เนี่ยมันเหมือนมันเกิดมาเพื่อปากกาประเภท water base ใช้ปากกาเจลแล้วมันจะมีความ ghost นิดๆนะนะ ตัวนี้นะคะคือ Faster Extra Fine ค่ะ หัว ศูนย์จุดสองแปด เส้นเล็กมาก กล่องหนึ่งอ่ะ เจ็ดสิบห้า บาท สีสวยหัวก็ทนดีนะหมึกอยู่ได้นานมาก กล่องนี้น้ำหวานซื้อมาเกินปีแน่ๆ จริงๆทั้งหมดเนี่ยที่อยู่กับน้ำหวานมาเกินปีหมดเลยนะคะ แต่ถ้าคุณชอบ felt tip ที่หัวโตๆ แล้วมันเป็นความรู้สึกน้ำหวานคือเป็น multi purpose นะคะน้ำหวานยกให้กล่องนี้เลยค่ะฮาซิเพนยานี่คือน้อง Crayola น้อง Crayola Super Tips นะคะ กล่องที่เป็นร้อยสีน้ำหวานนะรู้สึกว่าน้ำหวานตัดสินใจถูกมากๆที่ซื้อน้องคนนี้มานะคะ ตอนแรกน้ำหวานนะมี Crayola Super Tips ห้าสิบ สีค่ะ แล้วน้ำหวานนะก็อยากได้กล่องเนี้ยตั้งแต่มันออกมาเลยอะแต่น้ำหวานก็มีคำถามให้ตัวเองว่า แล้วปากกามันสีซ้ำจะยังไงวะ ก็เลยพยายามใช้จนกว่าไอตัว ห้าสิบ สีอะจะสีหมดน้ำหวานว่า สามสี่ ปีอะหรือแบบ over than that อะพอเหมือนหมึกส่วนใหญ่มันหมดน้ำหวานแทบจะจุดพลุฉลอง นี่คือโอกาสอันดีที่เราจะถอยน้อง Crayola Super Tips หนึ่งร้อย สีมาสักทีนะคะ แล้วบริษัทของ Crayola เขาจัดโปรลด ซึ่งณวันนี้น้ำหวานยังไม่เห็นโปรไหนอะถูกเท่าที่น้ำหวานได้มาพอดีเลยอะในราคาแบบไม่ถึงพันเจ็ดแปดร้อยอะไรเงี้ยตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณพันสองพันสามนะ ถามว่าดียังไงหมึกดีค่ะหมึกสีสวยหัวก็ดีค่ะ หัวแข็งแรงมากเขาอะออกแบบมาเพื่อให้เด็กใช้ เพราะฉะนั้นแล้วความถึกมันต้องมีค่ะ ถ้าคุณเขียนตรงอย่างเงี้ยก็จะได้เส้นใหญ่ ถ้าคุณเจาะเจาะอย่างเงี้ยจะได้หัวเล็กค่ะ ถ้าใครชอบเขียน calligraphy ตัวนี้ก็ใช้แทนปากกา brush ได้ระดับหนึ่ง ใช้แทนปากกาไฮไลท์ได้ด้วย และด้วยความสีเยอะขนาดนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อดีของตัวรุ่น หนึ่งร้อย สี สีมันมีให้เลือกที่หลากหลายขึ้นค่ะ ปากกาหมดและต่อมาเรื่องยางลบยังเป็นตัวเดิมกันกับปีที่แล้วค่ะ คือตัวนี้เพิ่มเติมคือน้องไม่มีปลอกแล้ว Quantum Magno ค่ะ เขาผสมความเป็นแม่เหล็ก เวลาลบเสร็จตัวปลอกของเขาในวงเล็บซึ่งไม่มีแล้วเนี่ยนะ มันจะสามารถดูดเศษขี้ยางลบขึ้นมาได้น้ำหวานให้ดูรูปคนหนึ่งเป็นอย่างนี้นะคะ Quantum Magno ราคาของเขาจะอยู่ที่ สิบห้า บาทต่ออันค่ะ ลบใกล้เคียงกันกับโมโนแต่ว่าโมโนเขาจะนุ่มๆกว่า มันเหมือนเราเคี้ยวหมากฝรั่งแบบแผ่นยุ่ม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 แต่ว่าอันเนี้ยมันจะแบบเหมือนเคี้ยวหมากฝรั่งแบบที่เป็น ชิ้นๆแล้วมันจะหนึบหนึบหนึบอะ <laughs> นึกออกการเปรียบเทียบของข้าพเจ้า และเมื่อยางลบก็ไม่เปลี่ยน ดินสอก็ไม่เปลี่ยนเหมือนกันค่ะ ดินสอกดรุ่นประหยัดน้ำหวานยังไม่เจอใครที่มาแซงคนนี้ได้ Quantum Atom สองสามเก้า นะคะ เป็นรุ่น Bounce ก็คือมีเหมือนเป็นโช้คอัพตรงเนี้ยเขียนเขียนไปแล้วกดน้ำหนักเยอะๆค่ะไอ้ความสปริงเนี้ยมันจะคอย support ไม่ให้ไส้ดินสอหักง่าย มันก็จะเป็นเหมือนญี่ปุ่นเนอะออกไหมแต่ว่าน้ำหวานรู้สึกว่าโช้คหรือฟังก์ชันของตัวญี่ปุ่นที่มันหลายร้อยโช้คของเขามันจะนุ่มกว่า อันนี้ก็คงต้องตามราคาของเขาเพราะราคาด้ามนี้นะคะ สี่สิบเก้า บาทถึง หกสิบ บาทน้ำหวานให้นักเรียนที่ถนัดซ้ายแล้วแบบมือหนักๆเขาจะมีปัญหาว่าเขาใช้ดินสอกดไม่ได้ ลองใช้ดูเขาก็ใช้ได้นะ แถมยังมีของน่ารักด้วย มันจะมีตัว Quantum Atom ที่ลายแมวน้ำมาเมโกมะแมวน้ำตัวเนี้ยน่ารักเนาะเมื่อกี้แบบไม่มีลายประมาณ สี่สิบเก้า บาทใช่ไหมคะ แบบเป็นลายแมวน้ำมาเมโกมะคือ ห้าสิบเก้า บาท ถัดมานะคะ ดินสอกดที่นหวานใช้บ่อย คนเห็นจนซื้อตามไปแล้ว แต่ราคามัน มากคือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือดินสอกดหัว ศูนย์จุดเจ็ด ของ Kaweco นะคะ สี Foxtrot ประมาณ เก้าร้อย บาท <laughs> ฟังก์ชันดียังไง <laughs> มันไม่ได้มีแบบโอ้กดแล้วแบบการกระแทกไม่มีเลยเลย ก็คือดินสอกดเลยที่มันสวย แล้วตัวสีเคลือบเนี้ยดีมากๆ แล้วมันยี่ห้อ Kaweco แค่นั้นเลย <laughs> ทำไมถึงตัดสินใจซื้ออย่างแรกคือเป็นติ่งของ Kaweco Sport ค่ะ อันที่สองคือนหวานมองพวกเนี้ยว่ามันเป็นเหมือนของสะสมได้ด้วย อย่างที่นหวานเล่นปากกา Lamy เล่นปากกา Kaweco เนี่ย ส่วนหนึ่งนั่นแหละแหละ ก็คือเหมือนมองเขาเป็นของสะสม เหมือนถ้าผู้หญิงบางคนต้องถือกระเป๋าสวยๆที่แบบเป็นแบรนด์เนมใช่ไหมคะ เขาก็มองไม่ได้มองแค่ว่านั่นคือกระเป๋าแต่มันเป็นของสะสมนหวานก็อันเนี้ยเหมือนกัน <laughs> ยังลบไม่เปลี่ยนดินสอไม่เปลี่ยนปากกาไฮไลท์ก็ไม่เปลี่ยนค่ะ เริ่มจากราคาประหยัดคือคนนี้ค่ะตัวนี้เนี่ยตอนแรกมันมาเป็นกล่องๆนะ เป็นของจากจีนค่ะ ข้อเสียหนักๆเลยอะคือรูดปื๊ดไปอะมันแบบฝืดมากอะเออไม่ไม่นุ่มเลยนะคะ เทียบกับพวก Faber Castell หรือว่า Stabilo Boss นี่คือแบบอันเนี้ยตกอันดับเลย เพียงแต่ว่าสีเขาสวยมากเลยค่ะ สีที่ออกมาแบบสวย เดี๋ยวน้ำหวานลงลิงก์ที่น้ำหวานเคยทำรีวิวเอาไว้ให้นะคะ ตัวเนี้ยมันก็เป็นลูกรักในปีที่แล้ว แล้วปีนี้ยังเป็นลูกรักอยู่ แล้วก็รักมากขึ้น เพราะว่า หก ด้ามเนี่ย เจ็ดสิบ บาท ใช้มา หนึ่ง ปี สียังอยู่ น่าจะมีตัวเดียวมั้งที่สีเริ่มใกล้ๆจะหมดอะค่ะ ก็จะเห็นน้ำหวานหยิบมาใช้เรื่อยๆ ในคลิปของ ไอ จี Adante underscore selected ค่ะ คือน้ำหวานนะซื้อใน Shopee ร้าน jam jam dot th นะคะ ถ้าหาลิงก์ได้เดี๋ยวน้ำหวานลงให้นะคะ อันเมื่อกี้ หก ด้าม เจ็ดสิบ บาท ไฮไลท์เตอร์ที่ราคาสูงขึ้นมาหน่อย แต่น้ำหวานก็รู้สึกอืมน้องดีนะ ก็คือตัวนี้ค่ะ อันเดิมเลยนะคะ เป็น Uniball Pro Plus Windows สี Smoke ค่ะ กล่องนี้เมื่อกี้น้ำหวานดูราคาล่าสุดนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทจนถึง สอง ร้อยยี่สิบห้า บาท ถามว่าดียังไง ฟังก์ชันแรกของเขาเลยค่ะ คือเขาจะมีเป็นเหมือนหน้าต่างฉะนั้นเวลาเราลูดไปเงี้ยค่ะ เราก็จะมองตัวอักษรทะลุหน้าต่างอันนี้ทำให้ลูดไม่เกินอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกหัวนึงเอาไว้เขียนได้ แล้วก็เขียนนุ่มเขียนลื่น ข้อเสียนิดหน่อยคือฝั่งปากกา ถ้าเราเขียนลงไปในกระดาษถนอมสายตา สีมันจะค่อนข้างกลืนนิดๆหนึ่งหมวดที่ไม่มีเปลี่ยนเลยอยู่ใน favorites ของหลายเดือนและ favorites ของปีที่แล้วและ favorites ของปีนี้ค่ะ นี่เลยค่ะกรรไกรเซรามิกจากตาช้างค่ะ จากนี้ไปถ้าจะมีเปลี่ยนนะ คือน้ำหวานซื้อสีใหม่มาเพิ่มอะตัวนี้ราคาสูงนิดนึงค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ มีปลอกแบบนี้ ข้อดีของเขาคือใบมีดที่เป็นเซรามิกทำให้ไม่เป็นสนิมค่ะ แล้วก็คมนาน น่ารัก น่ารักมาก ถ้าเราไปตัดอะไรที่มันเหนียวเหนียวเนี่ยค่ะ ก็แค่ใช้แบบ baby wipes ที่เป็นทิชชู่เปียกอะเออเช็ดเช็ดเช็ดมันก็ปึ้งเหมือนใหม่เลยค่ะ ข้อเสียคือถ้าอะไรที่เป็นใบมีดเซรามิกเราต้องระวังมันแตกค่ะน้ำหวานได้ยินว่ามีคนปล่อยมันตกลงมาจากพื้นค่อนข้างสูงนะคะ ก็แตก แต่ของข้าพเจ้ายังไง น้องยังอยู่กับน้ำหวานต่อไป อุปกรณ์ตัดตัดไปแล้วนะคะ มาดูอุปกรณ์แปะแปะกันค่ะไออันนี้เปลี่ยนนี่ น่าจะเห็นกันในคลิปเยอะนะคะ นี่คือ Plus Norino นะคะ เป็นน้องกาวรูดปื๊ดค่ะ พอน้ำหวานนะใช้น้องโคโบนิจิ คือน้องมาเพื่อเปลี่ยนทุกสิ่งจริง เนื้อกาวแท่งอะพอมันแห้งแล้วมันแข็งๆ มันทำให้สมุดมันบวมง่ายกว่าเดิม แล้วมันก็เลอะมือด้วย น้ำหวานก็ตัดสินใจว่างั้นเรากลับมาอันนี้ก็ได้ทำไมถึงต้องเป็น Plus Norino ซึ่งจริงๆก็มีอีกหลายยี่ห้อใช่ไหมคะ มีของจีนที่ถูกกว่าด้วย อย่างเดียวเลยคือเขามี refill ค่ะ คือในเมื่อน้ำหวานจะเกิดเขาเรียกว่าอะไรนะ ขยะพลาสติกขึ้นมา ขอให้ลดปริมาณขยะให้มันน้อยสุดน้อยได้ ปรากฏว่าใช้มาตั้งแต่ต้นปีนะคะ เพิ่งเปลี่ยนไส้ไปแค่ครั้งเดียว ก็เลย เอ้ยเขาก็ใช้ได้นานนะ ปริมาณพลาสติกที่มันหลุดออกมาจากคนนี้ก็น้อยกว่ากาวแท่ง แบบร้านที่เป็นตัว limited ที่เหมือนกับมันขายคู่มาแบบนี้ค่ะ เกือบเกือบสองร้อยค่ะ เหมือนแพ็คหนึ่งเนี่ยนะคะหนึ่งอันถ้าเป็นสีธรรมดานะ ไม่ใช่แบบ limited แบบนี้นะ เห็นว่าประมาณ เจ็ดสิบ บาทถึง เก้าสิบ บาท refill ราคาเฉลี่ยประมาณ ห้าสิบ บาทค่ะ หมวดถัดมานะคะคือ Gadget and Electric Devices และสิ่งแรกนะคะก็คือน้องคนนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นที่วางมือถือเป็นมีไฟให้ด้วยนะคะเออแบบนี้แล้วก็ปรับแบบปรับความสว่างได้เลย มีรีโมทด้วย แล้วเขาก็ยืดหดได้ เอามาตั้งไว้ที่โต๊ะก็ได้ แล้วน้องเขามีตัวนี้ไง มาเลยทำให้พับอย่างเงี้ย แล้วอย่างงี้ ปีนี้ถ้าคุณเห็นฐานตัวนี้เมื่อไหร่ค่ะ ก็คือน้ำหวานใช้ตัวนี้อยู่ ตอนแรกคือลังเลมาก กับขาตั้งที่มีไฟตัวนี้นะ เพราะว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงอยู่หกร้อยกว่าบาท แต่ว่าน้ำหวานก็รู้สึกว่าแบบการที่น้ำหวานพยายามมาตั้งกล้องอยู่ข้างหน้าตัวเองตอนทำคลิป แล้วมันแบบเล็งไปเล็งมาเงี้ยมันยากอะ่ะ มีสิ่งนี้ขึ้นมาคือมันตั้งอยู่บนโต๊ะ แล้วอยู่ส่งท่าเนี้ยได้เลย Gadget อีกชิ้นหนึ่งนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือคนนี้ค่ะ หูฟัง Beats นะคะ รุ่น Solo สาม ในวันที่น้ำหวานซื้อตัวเนี้ย Solo รุ่นใหม่ออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำหวานก็ดูเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ แล้วคิดว่ายังไงต้องเป็น Solo สาม เท่านั้น คือโอเคเขาเป็นหูฟังแบบบลูทูธนะคะ อันที่ สอง คือเขาสามารถเสียบตัวเนี้ยให้เป็นแจ็ค สาม สามจุดห้า ได้ แม้ว่าน้ำหวานจะมีเครื่องทุกอย่างที่มันเป็นบลูทูธแล้ว แต่ว่าตอนที่น้ำหวานเล่นเพลงที่โบสถ์อะค่ะ เราต้องมีเขาเรียกว่า in ear monitor นั่นแหละน้ำหวานเลยต้องใช้หูฟังที่มันสามารถเสียบรู สามจุดห้า ได้ ก็เป็นน้องคนนี้ก็ work มากเลยนะ จึ๊บขึ้นมาปะไม่ได้ยินเสียงใครเลย ตอนแรกน้องคนนี้นะคะน้ำหวานตั้งชื่อให้ว่าเพลิงเผาผลาญ พยายามสะกดคำว่าเพลิงเผาผลาญลงไปใน iPhone เพราะเวลาแบบต้อง pair เครื่องใช่ไหมแล้วมันยาวเกินไปน้ำหวานก็เลยเปลี่ยนชื่อน้องเป็นน้อง Tangerine นะคะ อันนี้น้ำหวานไม่ได้ใช้แค่เป็นมอนิเตอร์ให้ตอนที่อยู่ที่โบสถ์นะคะ ออกกำลังกายตอนเช้าน้ำหวานก็จะใช้ตัวนี้ด้วย รวมไปถึงแล้วน้ำหวานนั่งฟังนู่นฟังนี่ตัดคลิปอย่างเงี้ยพูดง่ายๆคือคุ้มมากใช้เกือบทุกวัน ข้อเสียข้อเดียวของเขาคือ ตัวนี้มันเป็นหนังค่ะ แล้วมันแกะตรงนี้ไม่ได้ ถ้าเป็นพวกหูฟังแพงๆเนี่ย ปกติมันจะสามารถบิดแกลกซื้ออันใหม่มาเปลี่ยนตรงนี้ได้ นี่ไม่ได้น้ำหวานต้องขอบคุณ subscribers ทุกคนนะคะ ที่ช่วยกันหาวิธีทำให้น้องตรงเนี้ยไม่เหม็นทางออกเผื่อมีคนแบบเป็นปัญหาน้ำหวานอย่างแรกคืออันนี้ค่ะ เป็นถุงกันชื้นนะคะ อันนี้น้ำหวานซื้อจากไดโซมันเป็นแผงๆเลยค่ะ จะได้ดูดความชื้นเหงื่อน้ำหวานออก คราวนี้เพิ่มความหอมคือตอนนี้น้องหอมมากหอมทุกวันเลยแหละ นี่ค่ะ เป็นเม็ดหอมๆที่เอาไว้ใส่ในตู้เสื้อผ้าค่ะที่น้ำหวานซื้อของ Hygiene มา นี่แล้วก็เก็บเข้าไปในกระเป๋า แล้วมันก็จะอบความหอมและดูดความชื้นออกจากตัวนี้ ตอนนี้น้องก็เลยหอมฟุ้งทุกวันเลย และในหมวดสุดท้ายนะคะคือ A Song of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตามที่ Spotify บอก แล้วน้ำหวานดีใจมากเป็นเพลงนี้ Pluto นะคะ คนแต่งชื่อว่าชิซันค่ะ เป็นลูกศิษย์น้ำหวานเอง เพลง Pluto นะคะ เขาจะวงเล็บเอาไว้ว่าเป็น A Song from Hades ก็คือแบบเป็นความในใจของ Hades ที่ความตัดพ้อนิดนึง เนื้อหาแนวๆว่าพยายามแทบตายทำได้เท่านี้ แต่เธอแบบทำนิดเดียวได้เท่านี้แน่ ในชิซันแล้วเนี่ยน้ำหวานมีเพลงหนึ่งที่อยากให้ทุกๆคนฟังมากเลยคือ A Child and a Monster นะคะ แม้ว่ามันจะไม่ได้ขึ้นเป็น Song of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด ของน้ำหวาน เพราะว่าตอนเขาออกมาเราเข้าใจว่าน่าจะอยู่ไปปลายปีแล้วนะ คือเพลงนี้ค่ะมันเป็นเรื่องเล่าของความรุนแรงของเด็กค่ะ ถึงบอกว่าเป็น A Child กับ Monster อย่างหนึ่งเลยคือเราต้องยอมรับว่าวัฒนธรรมเอเชียเนี่ย การตีหรือว่าการพูดจาให้เจ็บช้ำน้ำใจ มันกลายเป็นเรื่องที่ normalize อะด่าให้ได้ดี แต่ว่าคุณลืมไปเลยว่าคุณได้สร้างทั้งบาดแผลทางกายกับทางใจมากขนาดไหนกับเด็กๆ สำนวนโบราณที่บอกว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีอะน้ำหวานว่ามันไม่ควรมีแหละน้ำหวานชอบประโยคคือยังขนลุกอยู่เลยที่บอกว่า send me help I grew up with a monster ช่วยฉันด้วย เพราะว่าฉันเติบโตมากับปีศาจพยายามทำตัวเป็นเด็กดี เพราะว่ากลัวจะโดนทำโทษ คือไม่ได้ทำตัวเป็นเด็กดีเพราะตัวเองเต็มใจน้ำหวานก็มานั่งทบทวนว่าเออว่ะมันมีครอบครัวแบบเนี้ยจริง ๆ เยอะมากจริง ๆ ส่วนตัวนะ มันถึงเวลาที่เราอะต้องเปลี่ยน เราอะเปลี่ยนแปลงปัจจุบันไม่ได้ค่ะทุกคน เราจะเปลี่ยนแปลงว่าพ่อแม่ต้องหยุดพูดไม่ดีกับหนูนะ คุณครู คุณครูต้องหยุดพูดไม่ดีกับนักเรียนนะอีมามาน้ำหวานเคยบอก ถ้าน้ำหวานไม่ชอบอะไรที่ผู้ใหญ่ทำน้ำหวานจำจำให้ขึ้นใจ อย่าทำกับใครคนอื่น ต้องเริ่มที่ตัวเรา วันนี้หนูอาจจะเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ หนูไม่มีอำนาจจะทำวันนี้ถ้าคุณคุณกำลังจะเป็นลูกน้องอยู่ไม่มีอำนาจที่จัดการ แต่วันหนึ่งเราจะต้องเติบโตค่ะ แล้ววันนั้น เราจะไม่ส่งมรดกบาปนี้เข้าไปสร้างแผลในใจกับใคร ไม่ว่าจะทางกันเห็นหน้ากัน หรือว่าแม้แต่ในอินเทอร์เน็ต เช่น cyberbullying ก็มันต้องเริ่มที่ตัวเราแล้วเราก็จะเปลี่ยนโลกนี้ไปด้วยกันนะคะ ในเพลง Pluto ค่ะทำให้น้ำหวานรู้สึกว่าในโลกใบนี้มันน่าจะมีคนอีกหลายคนที่จริง ๆ แล้วมีของมีความสามารถนะ แต่ว่าไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง อาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้มาตรฐานโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ปีนี้คุณจะเห็นน้ำหวานพูดเรื่องนี้บ่อยมากคือ self esteem คือน้ำหวานนะอยากให้ทุกคนนะมี self esteem เหมือนกัน อยากให้ทุกคนรู้สึกภาคภูมิใจในความพยายามของตัวเอง เพราะถ้าคุณไม่เชื่อตัวเองมันน้อยมากจริงๆนะที่จะหาใครมาเชื่อกับคุณนะคะ ก่อนน้ำหวานจะไปน้ำหวานขอฝาก message นะคะ ให้กับเจ้าลูกศิษย์น้ำหวาน แล้วก็จริงๆก็ฝาก subscribers ของน้ำหวานนี้ด้วยแหละ มันมีคำที่ประมาณว่า you've got me at hello คุณได้ใจฉันไปตั้งแต่บอกว่า hello สำหรับ subscribers นะคะ you've got me at subscribe แค่เรามาติดตามกันรู้จักกันมาดูกันอะน้ำหวานก็รู้สึกผูกพันขึ้นมาเฉยๆเลย <coughs> มาเจ้านักเรียนเรารู้ว่าท่านน่ะชอบแอบดูของเราอยู่ <laughs> เจ้าลูกเรียนลูกเป็ดของคุณครูน้ำหวานทั้งหลายคะ Once my student, always my student เมื่อเราได้เป็นคุณครูนักเรียนกัน คุณเป็นนักเรียนครูน้ำหวานตลอดเวลา อย่าตัดครูน้ำหวานออกไปจากวงจรชีวิตของคุณ ถ้ามีความทุกข์เนี่ยขอร้องเลยมาเล่าให้ฟังหน่อย เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มไม่มั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกต้องหรือเปล่า เดินมาถูกทางหรือเปล่า อยากได้แบตเตอรี่ชาร์จใจติดต่อกันมาหน่อย คือคุณจะได้support จากคุณครูน้ำหวานแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อให้สิ่งที่คุณทำมาตรฐานโลกนี้บอกว่ายังดีไม่พอ ต่อให้คุณจะรู้สึกว่าหาเหตุผลที่จะรักหรือภูมิใจตัวเองไม่ได้ แต่ครูน้ำหวานรักแล้วก็ภูมิใจมากๆกับทุกอย่างที่คุณเป็น คือแค่พวกหนูเป็นตัวพวกหนูอะเออคุณน้ำหวานก็รักและภูมิใจมาก ๆ แล้วนะคะ ถ้าเมื่อกี้บอกว่า you've got me at subscribe สำหรับนักเรียน you've got me at my student แค่เป็นนักเรียนครูน้ำหวานคุณน้ำหวานก็รักหมดใจแล้วอะย้ำอีกทีนะคะกับ subscribers you've got me at subscribe แค่มาดูถึงตอนนี้ต่อให้เราอาจจะไม่เคยคุยกันหลังไมค์น้ำหวานก็รู้สึกผูกพันระดับหนึ่งแล้วแหละ ถ้ามีอะไรก็อยากจะหลังไมค์คุยมาก็ได้นะน้ำหวานนะมองอย่างนี้ ถ้าถึงจุดที่เราอะไปเล่าปัญหาให้ใครก็ไม่รู้ฟังอะน้ำหวานมองว่าคุณคงจะแบบใกล้แตกสลายเต็มทน แล้วคนแบบนั้นน่ะน้ำหวานจะดูแลเป็นอย่างดีแน่นอนนะคะ ก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรและคุ้มครองทุกคนให้ห่างไกลจากโรคร้าย ห่างไกลจาก negative emotions ทั้งปวง เพื่อให้ปีนี้เป็นปีที่สดใส และเรามีกำลังกายกำลังใจที่จะเดินไปให้ถึงสุดเส้นทางค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ Love you and God bless y'all.